Merry Christmas ครับ and Happy New Year ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมาโผล่ที่จังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ มาเยี่ยมคุณแม่นะครับ เดี๋ยวทุกคนมาพบกับคุณแม่จ๊ะเอ๋นะครับ คุณแม่บังเกิดเกล้าเลยนะครับ มาฟังคุณแม่ให้พรนะครับ ไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมนี่แม่จ๊ะเอ๋นะครับ ฟังพรปีใหม่จากคุณแม่นะครับ
เออ เออ สาธุเด้อลูกเอ้ยแม่ให้พรปีใหม่เด้อ ปีเก่าอยู่เดี๋ยวนี้ส่งท้ายปีเก่าซะก่อน ปีเก่าผ่านมาแล้วบัดนี้สิเข้าปีใหม่ ให้ลูกอยู่ดีมีชัยแข็งแรงอย่ามีโรคมีภัยคิดอันใดได้สมดังนึกดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปก็ขอให้ได้หน่วยแก้วนอนตื่นแล้วไข่แก้วอยู่มือเด้อลูกเด้อเจริญเจริญเด้อ
สาธุครับผม ครับท่านผู้ชมเวลามันก็ผ่านไปรวดเร็วนะครับเจเอก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องกลับลพบุรีนะครับ ก็มาอยู่กับคุณแม่ได้หนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็เราจะกลับไปใช้ชีวิตนะครับ ไปสู้ชีวิตกันต่อนะครับ ที่ลพบุรีนะครับเจเอทำกินบ้านๆนะครับสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับทำกินทำขายนะครับยังไงก็อุดหนุนเจเอด้วยนะครับ รักน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ ผม โชคดีปีใหม่เป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ Merry Christmas ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Kick.